คุณสืบสกุลครับ วันนี้ผมลงมาที่ตำบลโผงเผงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ นี่คือสภาพบ้านหลังนี้นะครับ เกิดจากความเสียหายน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าน้ำท่วมอีกแล้วนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่หลายครัวเรือนทีเดียว ได้รับผลกระทบนะครับ บางหลังนั้นบอกว่าปรับสภาพใช้ชีวิตประจำวันแทบไม่ทันเลยครับ
นี่คือสภาพน้ำท่วมบ้านเรือนของชาวโผงเผงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง หลังจากที่ชลประทานได้ปล่อยน้ำผ่านเขื่อนชัยนาทในปริมาณ 1,798 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้น้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจนได้รับผลกระทบหลายหมู่บ้าน ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือน ระดับน้ำท่วมสูง 1เมตรซึ่งชาวบ้านต่างหวาดผวาเพราะน้ำได้เพิ่มระดับความสูงอย่างรวดเร็ว
ออกไปไหนได้ป่ะ 3-4 วันได้มั้ง ลงมานี่มิดหัวได้ไหมน่ะ
มันก็ชิ้นก็ว่าชิ้นนะแต่มันลำบาก เพราะเราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะมันท่วมประจำ หนีไปไหนก็ไม่ได้ เขาว่าจะทำเขื่อนให้ก็ของงบประมาณไปแล้วยังไม่เห็นมีมา นายกเขาว่าจะทำเขื่อนให้เขาว่านี่บ้านมันอยู่ชายท่าเยอะเขาว่าต้องใช้งบเยอะ มันติดบ้านนะคะ
นี่มองว่าเป็นเรื่องปกติคือมันท่วม
มันท่วมประจำ ท่วมทุกปี แต่มีปีที่แล้วเราท่วมเยอะหน่อยท่วมพื้นบ้านเลย
ขึ้นสูงเลย
จ้ะ
แล้วตอนวันนี้เรายังไว้ใจได้ไหมว่าระดับน้ำมันจะเพิ่มอีกหรือไม่
หนูกะว่าปีนี้อาจจะไม่ท่วมพื้น เพราะเห็นข่าวออกตอนเช้าว่าน้ำเริ่มทรงตัวแล้ว ถ้าฝนมันไม่ตก
รองบรัฐบาลแล้วก็ตายก่อนเลย
แล้วคุณยายทำยังไงปีนี้ท่วมอีกแล้วมาไวด้วย
ไม่รู้
ท้อแท้ไหมครับคุณยาย
มันท้อเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำไง ลำบาก
อยากให้ทางการเข้ามาช่วยเหลืออย่างไวไหมครับ
ไม่ได้เรื่องนะ
ทำไมครับคุณยาย
เขาไม่มาเล่นกับเราแล้ว
เอาอย่างนี้ยายก็ต้องอยู่ กับน้ำไปอย่างนี้ตลอดเนี่ย
ก็อยู่ตลอด
คิดจะหนีไปอยู่ที่อื่นไหมครับ
อยากจะหนีเหมือนกันแต่ไม่มีที่
ชลประทานอ่างทองบอกว่าเวลานี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในระดับทรงตัวจะรักษาระดับนี้ไว้แต่ไม่ควรประมาทเพราะยังมีตัวแปรเรื่องของฝนหรือพายุหากตกกระหน่ำซ้ำลงมาก็อาจเข้าสู่ภาวะวิกฤตมากกว่านี้ได้
การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนที่เขาปล่อยน้ำลงมานี่เขาไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่ามันมีพื้นที่ลุ่มอยู่หน้าเขื่อนแล้วมันก็จะได้รับผลกระทบอย่างที่เห็นนี้
ครับมันเป็นความจำเป็นต้องระบายครับถ้าไม่ระบายก็ทิศทางน้ำก็ต้องผ่านที่โผงเผงอยู่แล้วครับมันต้องจำเป็นต้องระบายครับ
ฉะนั้นชาวโผงเผงนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเป็นวิถีชีวิตธรรมชาติ เป็นปกติอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วครับ
เหตุผลที่ระบายเพราะว่าน้ำในเขื่อนเยอะ
ไม่ใช่ครับมีฝนตกทางภาคเหนือตั้งแต่สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกทั้งหมดภาคเหนือ ปริมาณน้ำฝนทั้งนั้นที่ระบายมาครับ
วันนี้ยังระบายอีกหรือไม่ครับ
วันนี้รักษาระดับไว้ที่ ปริมาณน้ำ 1,798 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ก็คือน้ำยังไหลมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ก็อยู่ระดับที่ทรงตัวไม่เพิ่มไปมากกว่านี้อีกแล้วครับ
ขณะที่หน่วยงานท้องถิ่นได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแล้ว โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่สองริมฝั่งแม่น้ำในตำบลโผงเผง ให้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง เพื่อป้องกันความเสียหาย เพราะหวั่นน้ำเหนือจะมาซ้ำเติมอีกทำให้ชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทปล่อยน้ำลงมา ซึ่งตำบลโผงเผงเป็นพื้นที่ท้องกระทะเป็นทางผ่านของน้ำและจะถูกน้ำท่วมทุกปี แต่ถ้าเลือกได้ชาวโผงเผงไม่อยากให้น้ำท่วม เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ